บ่เป็นหลายนะเอาไปที่ หวานหลายคักเป็นว่า
บ่
บ่ได้ลงมาฮอดพู้นหวาน หนาว เอาแต่อยู่หน้าเฮือน
น้ำเต็มห้วยเลย
นี่แหละว่าฝนตก
หื
บ่ตก
เอากระตกสำนี่ละน้ำจนเต็มห้วย
งามครับ โกครับนี่ โก โก
มีเห็ดพร้อมหาไปหางมาเห็นเห็ดตี เห็ดผึ่งขม
สวัสดีครับนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเบิ่งสมุนไพรนะครับ อยู่นี่มีอยู่ สองตัวนะครับที่ผมหูจัก
เอาต้นแรกก่อน
นี่ ตัวนี้ ใบจะออกมันๆนะครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งไกลๆต้นหยังนี่
ใบจะออกมันๆอันนี้เขาเรียกว่า กำลังวัวเถลิงนะครับ นี่ กำลังวัวเถลิง เบิ่งไกลๆนี่ ลำต้นที่มันตายไปแล้วเนี่ย มันคล้ายๆกับเขางัว
อ๋อนี่
เขาเลยเอิ่นกำลังวัวเถลิงครับ
อ๋อโอเค
ตอนนี้ฝนตกเลยพามาเบิ่งอยู่ป่า
ต้นที่สอง
แต่ว่าตัวนี้นี่
ต้นนี้คือต้นหยัง
ตัวนี้เป็น กำลังควายถึกนะครับกำลังควายถึก
กำลังควายถึก
นี่
ลักษณะมันเป็นจังได
ดูใบนะครับ มันจะเป็นหนามเด้อ มันเป็นเถาเป็นหนาม บำรุงกำลังคือกันครับ คือกันกับอันกำลังวัวเถลิง นะครับ
แต่ว่าใบคนละอย่าง
เป็นคนละอย่าง อันนี้อยู่ฝั่งห้วยครับนี่ฝนตกก็เลย ออกมายาง เอาบรรยากาศก็เลยมาพอสองตัวนี้ครับ
เดี๋ยวพาไปอีกแถวฟังหวยเพื่อมีอีก เบิ่งหัวหน้าเพิ่นสิตกน้ำห้วยให้เบิ่ง <laughs> น้ำห้วยมาแล้ว นี่ล่ะพี่น้องพายุโนอึลมาแล้ว
บ่เอาอื่น โน่อื่นที่บ่เอาอื่น
อุ้ย น้ำห้วยไหลเรือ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 
สมุนไพรชื่อว่าหยังโตหยังเนี่ย
เถาวัลย์เปรียง
นี่เป็น สมุนไพรที่ว่า บำรุงกำลังครับนี่
ต้นนี้หยัง
บางคนก็เอิ้น กำลังวัวถึก กำลังควายถึก แต่ว่าบ้านเฮาเอิ้นเครือเขืองครับ <laughs> เครือเขืองบ้านเฮาเนี่ย นี่ครับ
ฝนกระตกลิ้น
กำลังควายถึกครับ
ไปเอาอันนี้ใหม่
นี่ครับ โดไม่รู้ล้ม
ไหน
นี่
เดี๋ยวเบิ่งไกลๆเนาะ มันมีอีกต้นอยู่ข้างหลังแม่นบ่ อ๋อ
ต้นมัน
ดูไม่รู้ล้ม มีหลายต้นอยู่
นี่
ดอกเพิ่นก็งามงาม ดูไม่รู้ล้มเพิ่นว่า คือฟังหัว ฝนกระตกลิ้น
หวานบ่
พี่น้องมาเบิ่งเด้อคนสิมาลักปลาพ่อเฒ่าอีกแล้ว แกะเสือกแกะเสือก แกะเชือกแกะเชือกแกะเชือก อ่ะ เฮ้ยปูนา นี่แหละเขาว่าปูนาพี่น้อง
โอ้ย
โอ้โหโอ้โหโอ้โหลงน้ำไปแล้วครับ มาเบิ่งเด้อหัวหน้าเพิ่นสิมาลักปลาพ่อเฒ่า นี่หยัง เผยออกมาบู เผยออกมาดูสิ สิพ่อได้อู้บอพี่น้อง ไหนอ่ะ
นี่เลยเนาะ
นี่แต่อีหยังล่ะนี่ ใส่ล่ะ บ่มีหยังเนาะ
ซิ่วน้อย
นี่แต่ปลาซิวหน่อยพี่น้องเอ้ยบ่พอสิได้อู้หย่อนอุตส่าห์มารักของพ่อเฒ่า โอ้ย เดี๋ยวหมดนาสิพามายามไหมพี่น้อง <laughs> บ่หมานแล้ว
หมดนี้บ่มา
<laughs> ปลูกไว้คือเก่า ปลูกไว้คือเก่านี่ล่ะมึงเด้อพี่น้องพายุโนอึลเขาน้ำห้วยก็เต็มเลยผู้น้ำห้วยพี่น้อง อันนี้คือฟังห้วย น้ำห้วย นี่ล่ะ ผลของโนอึลมาแล้ว